ฮัลโหลกราบสวัสดีสวีดัดพี่ๆทุกคนนะจ๊ะวันนี้มาพบกับช่องมิวมิว V1 กันเหมือนเดิมเช่นเคยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเอาวันนี้จะพาพี่ๆทุกคนมาตะลุยสาวถ้ำสาวใจกันดีกว่าแม่จ๋าเกมในตำนานนะหลังปีใหม่มานี้ขออนุญาตจัดสาวถ้ำกันต่อเลยนะคะตำนานสุดๆแม่จ๋าไปเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปลุยสาวถ้ำกันดีกว่าแม่จ๋าวันนี้จัดทุนมาที่ 5,553 บาทแม่จ๋าขออนุญาตใส่ bet สูงกัน ต่อเลยนะแม่นะขออนุญาตใส่ bet สูงต่อก่อนเลยแม่จ๋า bet 100 บาทขออนุญาตเปิด 10 รอบนะคะ auto ของเรานะจ๊ะพี่ๆจ๋าอ่ะมาแรกมาเป็นยังไงเงียบเหงาเหมือนเดิมหรือเปล่า เงียบเหงาเหมือนเดิมใช่ไหมแม่จ๋าอ่ะดอกนี้บวกมา120 บาทไหลต่อที่150 บาทแม่จ๋าดอกนี้ตัวคูณคูณ4กันเลยทีเดียวเชียวนะคะสำหรับวันนี้จัดทุนมาค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวเชียวอ่ะดอกนี้บวกมา800 บาทแม่จ๋ามาดูกันซิทุนเยอะทุนหนาของเราจะทำให้เรามีกำไรหรือเปล่าแม่จะทำให้เรามีกำไรหรือว่าจะขาดทุนหรือเปล่ามาลุ้นกันดีกว่าแม่จ๋าปะ bet 100 บาทเหลือ4รอบที่เหลือนะจ๊ะพี่ๆจ๋า อีก3รอบที่เหลือของเรานะพี่ๆนะ สวยงามจ้ะสวยงามมาปิดท้าย1ดอกดอกนี้สวยๆ480 บาทไม่ใช่100ขออภัย ไหลต่อที่160 บาทค่ะตัวคูณ3ของเราแม่จ๋า ให้มาได้อย่างนี้มาจบรอบ bet 100แล้วเดี๋ยวเราไปเพิ่มกัน bet กันต่อเลยดีกว่านะแม่นะเอา bet เท่าไหร่ดี เอา bet เท่าไหร่ดีไปใส่ต่อ bet 200กันดีกว่าแม่จ๋า10รอบเหมือนเดิมนะคะเธอ auto กันเหมือนเดิมแม่จ๋าโอ้โหวันนี้ลิ้นพันกัน <laughs> ลิ้นพันกันจัดแม่จ๋า bet 200เริ่มเงียบแล้วยังไม่เห็นตัวแตกเปิดประเดิมไม้แรกยังไม่มีเลยนะคะสำหรับ bet 200ของเรานะคะ โอ้โห6รอบไวมากแม่จ๋าเงียบกริบบอกเลยอะ free game มา2ตัวแม่จ๋าแถว1และแถว3แม่จ๋า free game มาล่อเรา2ตัวเนาะงงมากมาไปเปิดเทอร์โบกันต่อเลยดีกว่าจ้ะสำหรับ bet 200ของเราอ้าว free game มาแถว1อีก1รอบแม่จ๋า free game แถว1 1รอบเหมือนเดิมจ้ะเงียบเหงาเหมือนเดิมมาขออนุญาตลด bet ลงอีกนิดนึงเป็น bet 100 บาทต่อเลยนะคะเนื่องจากว่าขึ้นมา bet 200แล้วมันไม่แตก ก็เดี๋ยวเรามาเป็น bet 100ก่อนดีกว่าเนื่องจากว่า bet 100ของเราแตกแล้วพี่ๆดอกนี้190 บาทคูณ2ดอกนี้ไหลต่อที่40 บาทแม่จ๋าน้องน้ำเงินว่ายังไงโอ้โหนึกว่าจะมีน้องน้ำเงินนะคะสัญลักษณ์ Y มาแถว3สวยๆจ้ะแม่จ๋าแล้วก็น่าจะแถว5นะคะ bet 100 บาทของเราเหลือ3รอบสุดท้ายท้ายสุดแล้วแม่จ๋า ยิ่งเล่นยิ่งขาดทุนนะงงมากเลยเปิดประเดิมมาได้สวยอยู่นะเปิดเกมมาได้ค่อนข้างสวยแม่จ๋าแต่ว่ากลางๆเกมรู้สึกว่าจะเงียบเหงาอยู่หน้าหลุดเฟรมกลางๆเกมคือเงียบเหงามากงงไหมงงเนาะ มาไปกันต่อ bet 100ที่10รอบกันเหมือนเดิมนะจ๊ะแม่จ๋า รู้สึกว่า bet สูงก็ไม่ค่อยแตกเท่าไหร่ bet 100ก็ไม่ค่อยแตกแต่ว่าเปิดประเดิมมาแตกอยู่พี่จ๋า สำหรับพี่ๆท่านไหนอยากเล่นเกมอะไรสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวน้องมิวจัดให้แน่นอนแม่มาปิดท้ายกัน 2-3 รอบนี้แล้วกันแม่จ๋า ดอกนี้240 บาทสัญลักษณ์ Y แถว3ยังไม่แตกแม่จ๋า free game อยู่ข้างบนหัวเลย free game อยู่บนหัวเลยไม่แตกแม่